ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน เอ็ม เอส มอนครนะครับ หรือช่องวิบากรักสนุกนะครับ อ่า นี่เป็นคลิปคลิปก่อนส่งนะครับ นัดขนส่งไว้ตอนเย็นนะครับ ไปคู่กันเลยนะครับ คันนี้ไปลงสมุทรปราการนะครับ เป็น ดี พี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ คันนี้จะสตาร์ทมือนะครับ อ่า คันนู้นเป็นสตาร์ทเท้านะครับ แต่เป็นล้อ สิบเก้า สิบหก นะครับ ราคาเท่ากันเลย ปิดการขายไปราคาเท่ากัน แต่คันนู้นตั้งสูงกว่า ใจอ่อนนะครับ ลูกค้าต่อเยอะเหมือนกัน ลดไปให้ โอเค คันนี้ส่งกับอ่ากระบี่ครับ คันนี้ลงใต้เนาะ ก็มีไฟหน้าทั้งคู่นะครับ เป็นตัว ดี พี เนาะ จะมีหม้อแบต ก็อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่า ไม่ใช่ ถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออกแล้วนะครับ เพราะว่ารถวิ่งไปไกลเนาะ ก็เลยถ่ายไปคู่เลย ถ่ายน้ำมันออกแล้ว พวกนี้จะมีสวิตช์กุญแจนะครับ โช้คหลังปรับ rebound ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นคลิปก่อนส่งเนาะ ก็ช่องวิบากรักสนุกนะครับ ก็จะมีอีกคันนึงนะครับ เป็นเครื่องเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ติดมัดจำแล้วส่งตากนะครับ คันนั้น รอ รอช่างนี่แหละครับ รอช่างเก็บงานนิดหน่อย คันนึง คันนั้นจริงๆขายตามสภาพนะครับ แต่ว่าเราก็อยากให้ลูกค้าเอาไปขี่เลยเนาะ ก็เล็กๆน้อยๆ ไล่บงไล่เบรก เปลี่ยนซีลไหนที่มันรั่วแตกอะไรตรงเครื่องอะไรก็เปลี่ยนให้นะครับ ตอนซื้อเข้ามาเขาก็บอกว่าขี่ได้นะครับ ทุกคันเลย แต่มาถึงมือเรามันขี่ได้เขาก็ขี่ได้เราไม่เหมือนกันนะครับ โอเค เราก็พยายามเก็บงานให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้เนาะ ก็พวกนี้ก็รอขนส่งมารับนะครับ คันนี้ก็สมุทรปราการ คันนู้นกระบี่เนาะ เย็นๆ เดี๋ยวก็ถ่ายให้อีกทีนึงนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ